มันจะมีคนโหดในแรงค์ไหมครับ
กู silver เนี่ยกูโดนบอลตบเนี่ยมึงคิดอะไรแล้วกัน
ไม่เป็นไรบอมที่อิตาลีกูเขาแรงบอลเขาตบอันนั้นกันแรงโกกัน
โอ้ย เกิดปุยมุ้ย
สวัสดีผมแอสตวย
ไอ้เหี้ยทีมมันแบบกดออกเลยอ่ะ
เอสตัวเลยเหรอพี่
แอสตวยรวยมาก
ปอน
โอ้ยกูเจอเฮ้ยทำไมกู
กระดอกเลยโดนแซกไง
โดนแซนด์วิชวะ นี่ไง
ไอ้เหี้ยมึงกดออกทำไมวะ
เพื่อนมันโดนกูละ
deathmatch มันคือการเล่น war เว้ยไม่ใช่เอาชนะ
โอชิเลฮิว
เฮ้ย เย็ดแม่ มึงหลบกูเห็น กูยังไม่เห็นกูหรอก มึงหนีทำไม
นี่ไง เซฟอ่ะ
ๆมันลุ่มมันลุ่ม
ผมมาแล้วครับ
เย็ดแม่วิ่งจนหอบอ่ะไอ้เหี้ยกูบอกเลย แม่งเหลืออยู่สองคนเนี่ยทีมมัน
แตกหนึ่ง ชิวๆปะวะ ชิวๆปะวะ โอ้ยเคาน์เตอร์ตึงๆ
วันตีหน่อยแล้วกันอติบัฟมาใช่ไหมนานขึ้น
ใช่
โว้โว้โว้
ขอเพื่อนกูขอเหอะตัวนี้กูขอเหอะอุ้ย
โอ้ย
ห่วย โอเคกูว้าไปมาละโอเค
โอ้ยเจ๊เคเก็บไปแล้วอ่ะช่วยพี่ทีน้องขัดขโมยที
ตายหนึ่ง
เมื่อไหร่มันจะจบวะถ้าที่มันออกเงี้ย
โอ้ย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 พี่ต่อเอง โอ้ยระวังก็ท่านั้นมันเบรกกาก มันจ้าซะเหลือเกินนะอันเนี้ย
ไอ้เหี้ยตัวกูแข็งเป็นหินเลยมั้ง
ไอหมอนี่ โอ้ยโอ้ยมันกากเบรกกู
โอ้กูออกละไอ้เหี้ย
วู้วู้วู้
แม่งเล่นไปก็ไม่ได้เหี้ยอะไร
ใจเย็นก่อนพี่ชาย พี่ชายลมผมยับเลยผมต้องชาร์จมานาก่อน นะผมต้องชาร์จมานาก่อนนะพี่
86,000
นี่ไงขัดตึงๆ โอ้หลบระวังถ้านั้นมันเบรกกาก เชี่ยมานาหมดวะ เฮ้ยพวกเราโคตรตึงเลยอ่ะทำไป200 damage อะ อันนี้มันหยองพวกเราละ เฮ้ยไอ้เหี้ยพี่ชาย
เฮ้ย airdrop เหรอ
มันมีกี่ชีวิตหรอมั้ง
สี่ชีวิตรถเอ้าไอ้เหี้ยนุ่นตายหาไปละ โจกาดา เอ้าหันหลังสิน้องสวยสิจ๊ะ นี่ไงโดนไอ้เหี้ย โอ้ย มันกะจะเอากูมันกะจะเอากูเอามันตีว่าวไอ้เหี้ยมึงโดนกูละไอ้น้อง เองพลาดแระจริงๆ โอ้ งัดไม่โดนเฉย ไอ้เหี้ยนี่ เจมบอก คนว่า2-1อยู่ ไอ้หมอนี่มันอะไรกัน
โอ๊ย กูตายจริงบอมกูตายจริงกูชีวิตตายแล้ว
โอ้ โอ๊ตไม่มีโหมดเหรอหรือว่าใช้โหมดไปละ
ใช่ไหมแล้ว โอ้
เฮ้ยเชี่ยกูไม่มีมานาว่ะ
กูตายจริง
กูให้มึง2-1เลยคอมอนไอ้น้อง
กูไป500 damage แล้วบ้าง
เดี๋ยวไม่ขึ้น
โอ๊ย นี่ไงแตกหนึ่ง เอาแตกสอง easy easy ดูครับคนละ700 damage ไอ้น้อง
แค่นั้นแหละ ไม่ได้ตัวอะไรวะ
เจอทาโร่ กับคาตาคุริเหมือนเดิม
easy easy
โอ้ถ้ามันยกมือระวังไว้นะโอ๊ตมันจะ นั้น เองพลาดแล้วไอ้หนุ่ม ไอ้หมอนั่นมันโดนเด็กใหม่ตกโบ เองแย่แล้วนะอุ้ย เอ้า ผลักออกเพื่อนตัวเองก็สวยสิครับ นี่ไง จับอุ้ยโหไม่ได้เป็น super armor หรือไป โวโวใจเย็นครับพี่ชาย อะไรน้อง นี่ไงโดนระยะไกล นี่ไงบอกเลย โดนหลบไอ้น้อง นี่ไง แต่
เดี๋ยวมั้ง
เขาเรียก share.com อะไรน้อง
เปรี้ยง
สวยอด มันวิ่งหนีนะเพื่อนมาหลังอดเพื่อนมาหลังระวังด้วย อ้าวไม่เข้าเหรอโอ้ย โหลืมกดไอ้นี้ตลอดเลย
โอ้กูแตกเลย
นี่ไงโอ้ย โยชิมัช โอ้โหโดนดอกสุดท้าย แย่แล้วแย่แล้วมันนำเรา2-1ตัว นี่ไง เจมจากระยะไกลนี่ไงสวยดีไอ้เนาะเอ้าโดนจับ
ฝ่าย
โอ้โหระวังหลังเข้า เอา ยกสองชาวจะสยองขวัญ
เอา
ไอตัวเมาส์ นี่ไงมึงโดนกูจับแล้วไอ้น้อง นี่ไงโอ้มันโดดทันนะ
กูแตก
แย่แล้วมันกำลังจะเอาเราคืนว่ะ
กูตอนนี้กูหลงหมดแล้วนี่ตัวไหนตัวมือตัวไหนตัวมันเนี่ย
โอ้ นี่ไงแตกหนึ่ง เอ้าเองพลาดแล้วแตกสอง
สวย
เฮ้ยคิวเราเท่ากันแล้วคิวเราเท่ากันแล้ว
แต่เรื่องมึงโลดิ
ไม่เป็นไร ไหวชิวไหวชิว โอ้ถ้าหินมันบล็อกได้นะ ถ้าหินไอ้นะ นี่ไง อะไร ไอ้น้อง
ไหม เล่นเดนแมทต่อกัน
โอ้ย
เล่นไหม
ได้
ขาด 9,000 damage จะได้แล้วจะได้หน้ากากแล้ว
มันกำลังเข้าไปหาโอ๊ต ถ้ากระโดดตีมัน perfect block ได้นะโอ๊ต perfect เด้งง่ายๆเฮ้ยปลาหินไอ้เหี้ยนี่จะเนียน
นะ เป็นไงบ้างบอมบีชนะมันไหม
ไหวชิวครับไหวชิว โอ้ย ป่าหลังมันโอ๊ตสวย โอ๊ยนี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่เอามันก็หลงไอ้เหี้ยกูก็หลงมันก็หลง นี่ไง วิ่งไปไหนจ๊ะ แตกหนึ่งโอ๊ตแตกหนึ่ง
โอ้
ชีวิตหนึ่งจบเลยเหรอหรือว่าเป็นราว
สี่ชีวิตสี่ชีวิตจบ
โอ้
อ๋อสี่ชีวิตเหมือนเดิมเหรอ
ใช่แล้ว
เฮ้ย
ไอ้น้อง อุ้ย
อ๋อ
โมโร
โดนแบงค์หมด
มันแปลงหมดรถถ้าเกิดมันกำลังจะเดือดวนเราอาจจะต้องโดดนะ เอาสวยไอ้เหี้ย
โอ้กระโดดพอดี กระโดดพอดี
เอาเพื่อนมันผลักกูลอย อ้าวแย่แล้ว
กูเห็นออร่าเหลืองๆเมื่อกี้กระโดดเลยเมื่อกี้
โอ้ยนั่งไปจังแล้ว
เฮ้ยปืนอะไรอ่ะ
ไม่นะ
เอาไปแล้วหนึ่งเอา
เนี่ยเราเหลือ
เองแย่แล้ว
9,000 damage ละ
นี่ไงอัติตึง
เหี้ยแล้วเนี่ยแบบ
ยิงโบกจังวะ
อ๋อโดนกู
ตาโคเรีย
อดีตตายเลยไหม
ก็เป็น
damage เยอะแต่ไม่ตาย ไม่ตายทันที
มีอีกตัวบอล บอลเลยเอาเลยบอล
ยกเว้นโอ๊ตจะเลือดน้อย
เอาบอล
โมจิ
อะไรเคาน์เตอร์อะไรมึงอะเพอเจอร์ไอ้เหี้ย กูอะเทพ Roblox ไอ้น้อง ไม่จริงอะโม้ไปงั้น
เดี๋ยวกูสายไฟอยู่ไกลๆบอมกูจะแปลงร่าง
โอเคโอ๊ตจะโอ๊ตเหลือกี่ชีวิต
เหลือชีวิตสุดท้าย
ไม่โอ๊ตได้เลย
มึงเล่นไปเลย
รับเรื่องแล้วครับ
เดี๋ยวกูเก็บ
อ้าวไอ้หมอนี่
อันนี้
โอ้กูโดนฟันหลัง
เอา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 ตายตาย
อ๋อ
เอาเอาเดี๋ยวก็ตายเอา เอาบอกเทพโลบอก
หลบไอ้น้อง
เดี๋ยวเขาเดือดแต่เขายังสู้
โอ๊ะ มันเด้งกูไอ้เหี้ย
โอ้ตายสอง อ๋อมันเหลือกี่ชีวิต โอ้ไอ้เหี้ยมาเหลือ3ต่อเหลือ2กูต้องเข้มหน่อยละ โอ้ยพี่ชายเอาตรงนี้เลยเหรอ พี่ชายตึงเกินปุ๊บปุ้ยนะ
สวยปั๊มสวยสวยปั๊ม
พี่ชายก็ตึงเกินปุยมุย
ไปกู
โอ้ยไอ้น้อง อุ้ย
โดนนี้โดนนิดนึงพอดี
โอ้โดนอ่ะ
ไปไหนแล้วไอ้เหี้ย
ว่ามึงเหลือกี่ชีวิตนะ
เหลือ2ก็ มันเหลือ 3กูหลอกไอ้เหี้ยมึงโดนมึงก็แตกแค่นั้นแหละ
มันเหลือสามเลย
<laughs> ไอ้น้องเทคนิคการหลอกของนี้พี่เจอกับเมนโมจิโดยจริง
ดูดิที่มันแบบเกิดทั่วแมปอะ วอส
หลัง
อะไรไอ้น้อง โอ้ โอ้ แม่ง skill อยู่เลข5กดไม่ติด
ที่มันเหมือน
เฮ้ยไฟสวย
มันหนีอะไรของมันไม่รู้ ทีมตรงข้าม รู้สึกเหมือนนั้นไหมแพท เหมือนมันหนีไปไหนอะ
อ้าวเรียบร้อย อะไรน้อง
ที่มันเหรอ เออแบบ มันอยู่บ่อ อยู่บ่อแบบเดดแมทจริงๆอะไอเดดแมทเออ
โอ้โอ้
โอ้โหเหี้ยลุงเว้ย
ไหวอยู่ปั๊ม
ไหวชิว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  คอมโบไอ้น้อง
เย็ด
โอ๊ยโดน
โอ้ย มุกเดิม
เจอคิดว่า มุกเดิม
<laughs>
มุกเดิมโอ้ยมันหลบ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 
เฮ้ยมันหลบ นี่ไงต่อยไม่โดน
มึงคิดว่ากูมีหลบคนเดียวเหรอกูเก็บมาตั้งนานแล้วไอ้น้อง มันเหลือกี่ชีวิตแล้ว
เอาว่ะชีวิตนับมันเหลือหนึ่ง
โอเคโอเค
มึงเหลือสอง
ขอแค่เราได้เปิดมาก่อนก็ได้เปรียบมันอยู่ไหนวะ
มีหมดไหม มีหมดหลังมึง
ไอ้น้อง
สวย
นี่ไง นี่ไงจับตึงๆ
เย็ดมีคนโคตรตึงโคตรสบาย
เจ็ด โอ้ เอ้าโดนจริง
โอ้โหสามตัวอีก
อุ้ย โอ้ไอ้เหี้ย
อ่า
ไอ้เหี้ย
โดนเผาจนตายเนี่ยโฮเลสอน
มันเหลือเท่าไหร่วะ กูมองเห็นเลย
มันเหลือครึ่งนึง วู้ อะไรบล็อกอะไรอุ้ยเป้าเบี้ยวบอมเป้าเบี้ยวรู้จักปะเอ้ากูโดนเลยเนี่ย
เอาโดนจับเฉยเลย
มันอาจจะมีบทแล้ว อะไรไอ้น้อง
อ้าวโดนที่อะไรกันวะน่ะ
นี่ไง
เดี๋ยวกูจอมันให้ก่อน
โอ้มีการดูจอด้วยเหรอ
กระโดดมันไป
โอ้
มาหายตัว สวยมากสวยเอ้ย
ไม่เจอใครแบบเป็นชิ้นเป็นอันเลยใช่ไหม
ไอ้น้อง
นี่ไง นี่ไง
ไอ้น้อง
GG easy ไอ้เก
หุย เอ็กหน่อยเอ็กหน่อยเอ็กหน่อยแล้วกัน ไม่ได้ขนาดเล่นตัวไม่ถนัดนะเนี่ย